แล้วอ่ะคือต้องไปรับเหมาก่อสร้างกับแม่สองคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปแล้วพี่มิ้นท์น่ะได้ไปเรียนพะเยา แล้วน้องอ่ะก็คือปีต่อปีใช่ป่ะล่ะน้องก็ต้องต่อมหาลัยเหมือนกันแล้วสองคนอ่ะคือมันหนักอยู่แล้ว น้องก็แบบฉันก็อยากจะไปอ่ะ แต่แม่กับพ่อไม่มีเงินส่งไปถึงที่ พะเยาใช่ไหมเออ พะเยาหรือลำพูนวะนางเรียนไหนวะ เรียนพะเยาเหรือมั้ง เออ แบบนางเล่าให้ฟังว่าแบบแม่เก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบปุ๋ยอ่ะเข้าใจไหมไม่มีกระเป๋านะไม่มีกระเป๋าลากเหมือนชาวบ้านเขา ก็ใส่ถุงปุ๋ยอ่ะเออไปเรียน อย่างเงี้ยแล้วก็เออก็เอ็นดูชีวิตนางนะ มันบทคนจะมีก็มีบทคนจะล้มก็คือล้มไม่เหลืออะไร แล้วนางก็แบบ มอไซค์อ่ะมอไซค์ก็ไม่มีตอนไปเรียนอ่ะ เราเพื่อนคนนั้นนะที่ไปถ่ายรูปที่เจอกันที่ ลำพูนนะคะที่เพิ่งลงเฟซไปอ่ะที่ไปเจอเพื่อนอ่ะที่คุยเรื่องขวดเรื่องนมลูกอ่ะ เออคนเนี้ยค่ะเขาเรียนมาด้วยกันแล้วเขาก็ให้ยืมมอไซค์จนเรียนจบเลย แล้วนางก็ น้องกับพี่มิ้นก็ไม่ถูกกันช่วงหนึ่งเพราะว่าพี่มิ้นได้ไปเรียนพะเยาแล้วน้องอ่ะได้เรียนที่นี่ ที่ราชภัฏ เลยรู้สึกว่าไม่แฟร์คือฉันไม่ได้ไปอ่ะทำไมอะไรเงี้ย แล้วพอวันที่เรียนจบก็แบบเออขอบคุณที่สุดท้ายเราให้เรียนที่เนี่ยคือเลือกถูกแล้ว เขาก็กลับมารักกันเหมือนเดิมแหละ <laughs> พี่น้องน่ะ ใช่พี่มิ้นมีเพื่อนดีค่ะ แล้วนางก็ดิ้นรนของนางไปทำงานไปอะไรของนางคนเดียว ไป ลำพูนไปทำงานลำพูนไปทำงานกรุงเทพ ก็เพิ่งจะได้มาอยู่กำแพงตอนเนี่ยที่มาทำงานกาชาด พอเริ่มทำงานที่กาชาดนางก็แบบไม่ให้พ่อแม่ทำงานแล้ว
เออวันนี้ โอ้ ต้องถือเงินแสนไปเลย
ใช่อยู่ข้างนอกลำบากกว่าเยอะ นี่ตีกับน้องทุกวันโหดมาก เพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งปันก็มีแม่ที่ดีที่สุด แม่เหมือนแม่ชดเชยปัน ตอนมาเรียนกรุงเทพเพราะว่าแม่ไม่ได้เลี้ยงปันตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่ 3 เดือนมั้ง ไม่ได้เลี้ยงปันตั้งแต่3 เดือนแหละจนถึงปัน คือถามว่าส่งเงินให้ไหมส่งเงินแต่ไม่ได้แบบรับไปเลี้ยงไม่ได้ดูแลเหมือนเอาไปเรียนอะไรเงี้ยก็มารับไปเรียนตอนป.5 ค่ะ อืม พี่มิ้นเขาเป็นคนขยันนะ ขยันมากคือเขาก็ทำทุกอย่างกัน ทั้งขายของออนไลน์ทำงานประจำด้วยตอนนั้นที่นางเล่าอะนะ แล้วก็หาสอบทุกที่เลยเพื่อที่จะได้เป็นข้าราชการเพื่อให้พ่อแม่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องแบบมีสวัสดิการอะเออ
อร่อยกว่าร้านข้าวมันไก่ไหม
นั่นแหละ แต่ลูกเขาคือดีทั้งสองคนเลย คือได้แบบได้ติดทั้งสองคนเลย
มันก็ยาก
กับแม่นี่แม่ยังแบบ
ก็ไม่เห็นเป็นไร
เฮ้ยแม่จะคาดหวังหนูได้ไหมเนาะจะเลี้ยงแม่ไหมเนาะอยู่อย่างเงี้ยแม่ เออเราเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็เกษียณแล้วแม่จะแบบ จะเลี้ยงไหมเนาะ <laughs> เลยบอกว่าหนูเก็บเงินให้แม่แล้วบ้านพักคนชราพร้อม <laughs>
ตอนไหนอันนี้ตอนไหน
เก่งทั้งคู่คือพี่มิ้นนะถึงแม้พี่มิ้นเขาไม่ติดข้าราชการอะ น้องเขาติดอะครอบครัวก็สบายไปแล้ว
เกรงใจ
แต่กับปันอะ คือถ้าปันไม่ทำอะไรเลยอะ ปันคือลูกคนเดียว ถ้าล้มก็คือล้มหมดเลย
เดี๋ยว
<laughs> เก็บตังค์ให้แล้วเออบ้านพักคนชราพร้อมมาก อย่างปันกับพี่มิ้นเนี่ยถ้าสุดท้ายบั้นปลายไม่ได้ไปไหนจากกันนะ
มีของตะอ้วน
ต่างคนต่างเก็บเงินอยู่บ้านพักคนชราทั้งคู่ค่ะ
ตะอ้วนแกนิสัยดีนะ
วางแผนอนาคตไปแล้ว
นู่นน่ะ อยากกินขนมอะไรไป คนลงรถไอ้เหลิม
เก่งทั้งคู่
มีการลงมาเปิดประตูรถอีก
แม่จะบอกว่าเออดูแม่เอาว่าแบบอยากสบายก็สบายก็ทำให้มันดีๆถ้าอยากลำบากก็ไม่ต้องทำอะไรก็ดูแม่เอาตัวอย่างก็มีให้เห็น ดูพ่อดิเออขับรถขับวินส่งเอกสารบ้างอะไรบ้างรับแบบทุกสิ่งทุกอย่างพ่อก็ทำ ดูดิ สบายไหมนะ <laughs> อะไรเงี้ย เออเนี่ย เรียนสูงๆนะ ให้แบบอย่างน้อยๆก็มีงานประจำ
แกบอกว่า ฉันมาสาวโศกอะไรนักหนาตอนนี้จะกินข้าวอร่อยบ้างวะ
เปิดบ้านพักคนชรา ปันเก่งมาก ไม่ใช่แค่ปันแต่คือด้วยแรงบันดาลใจแล้วก็ด้วยฐาน FC การ support ที่ดีแล้วก็การวางตัวของเรา
มีปัญญา
ไม่ว่าถ้าวันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีแต่วันหนึ่งถ้าเราวางตัวไม่ดีแล้วก็
แต่ว่า
ออกนอกกรอบ
เอาผู้หญิงมาอยู่
ทำสิ่งที่แบบ
เอาผีมาอยู่มีปัญญาได้ผีไปผีมาเอา
FC ไม่โอเค เขาก็ไม่ได้อยู่ support เราตลอดไปนะ
มันมีปัญญา ผีต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเซ็ตไอ้ผี
เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้สนุกใหญ่
ตกใจเจอพวกดา ผู้หญิงวัน
เข้มแข็งมากค่ะเมื่อก่อน
จะไหว้
เจ็บมาเยอะ
เพราะว่า
เจ็บมาเยอะพี่เจ็บมาเยอะไอ้น้อง
เอาล่างบุ๋ม
ถามว่าเคยล้มเหลวไหมมีนะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
สอบไม่ติดเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีถึงแม้จะขึ้นบัญชีไว้ก็ไม่ได้เรียกถึงบัญชีเราอะไรอย่างเงี้ย
ลุงบุ๋มสงสัยเฟี้ยวหน้าดู
พี่มินน้องมินน้องกวางเป็นคนขยันมากๆต้องขยันค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันบังคับให้เราต้องทำ ปันไม่ได้ช่วยแค่ตัวปันเองนะ ปันก็ช่วยทั้งที่บ้านด้วยแล้วก็ช่วยเพื่อน พี่ที่ร่วมงานด้วย
แต่ก่อนเขาออกเหนื่อย
พี่ปันทำงานสาธารณสุข support โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งค่ะ
หวาย
โอ้
แต่เป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่
นายให้ไปเอาเด็ก
เป็นคนที่พูดให้แรงบันดาลใจใครไม่ค่อยเป็นส่วนมากจะยกตัวอย่างของเรื่องตัวเองล้วนๆเลยเท่าที่แบบ พูดมาก็คือจะมีแต่เรื่องตัวเองอ่ะให้เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนว่า เออทำไมฉันแบบไม่ทำทำไมฉันถึงแบบฉันมีกว่าเขาอะไรเงี้ย
ผอยังพูดเลยในสำนักผู้ชายคนเดียวที่ผอ.
คิดแค่ว่า
มองว่าสุจริตต่อภรรยา
ตอนนี้อายุน้อยเริ่มทำตอนนี้แล้วค่อยๆใช้ชีวิตแบบ ไว้เที่ยวเข้าใจไหมมีเงินตอนนี้เพื่อไปเที่ยวกับ เที่ยวตอนนี้เพื่อไปหาเงินตอนแก่
เขาบอกว่ามีผอเป็นไอดอล
เออ
เอาตามผอ เอาจากผอเป็นไอดอล
เออก็จริง
เศรษฐี100 ล้านโอ้
มีกี่คน พี่ยศ เหมือน
มีสาระแฮะวันนี้เฮ้ย
เรื่องแต่งงานแต่ผอ
<laughs> ปกติก็มีสาระอยู่แต่ไม่ค่อยเอาออกมาให้เห็นหรอก จริงๆก็ไปซุ่มมีสาระอยู่ ตัวแทนมิลันปันน่ะตัวแทนขายครีมมิลันปันน่ะจะเห็นสาระ nitnoi <laughs> เพราะว่ามีเวลาแวะๆไปแบบนิดนึง จะแบบเอารูปตอนสมัยที่ทำงานโรงงานเอารูปตอนสมัยเป็นตัวแทนขายครีมเอารูปสมัยแบบบ้านจนอะไรเงี้ยแล้วก็ ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ที่ติดตามกันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
จะตายนอนในโรงพยาบาล
แต่ว่าไม่ได้ให้อนุญาตเอารูปไปใช้ที่อื่นนะไอเขา
เจ นั่นก็สวยสวยเนาะ
แกล้งอะไรไม่ได้เลย
ไอ้บอกเมียเอาเงินให้เขาทองให้เขาทำไมต้องให้เขาล่ะ
รอดูมิลันปันออกรายการโอ้โหคาดหวังไปถึงนู่นเลย แต่แม่ส้มไม่ชอบแม่ส้มไม่ชอบให้ออกแม่ส้มไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย อยากให้อยู่แบบทั่วไป
โจไปไหนโจ แก เห็น
ตอนแรกๆที่มาไลฟ์แรกๆอ่ะแม่ก็บ่นแบบ อย่าไปอะไรมากมายกับโลกอะไรแบบนี้อยู่กับความจริงบ้าง ไร้สาระนู่นนี่นะโอ้ด่ายับด่ายับเลย
แม่ไปขาย
พอแบบ
ตลาดจังหวัดโน้น
เห็นผลดีกับสิ่งที่เราทำให้มันเกิดประโยชน์ไม่ได้เสียค่าเน็ตไปวันๆน่ะ เอามาให้ดูว่าแบบนี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นางก็จะแบบ ทำไปดีแล้ว
น้อง
เจ๊ส้ม
อนุบาลหนึ่งกับอนุบาลสองที่ต่างหาก แกเลยบอกว่า